นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio novel เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังตอนที่ หกสิบห้า ใบเฟิงคือใบเมเปิ้ลนะคะ ตอนที่ หกสิบสี่ ทางฝั่งของเจ้าเมืองนั้น เมื่อทราบว่านายท่านเหออยากจะหารือเรื่องสำคัญด้วย จึงรีบทิ้งงานราชการมาหาทันที นายท่านเหอเป็นผู้ใด เป็นผู้ที่ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้ทางการเก็บภาษีได้มากกว่าแต่ก่อน ไม่ต้องอาศัยเงินจากทางราชสำนักที่ส่งมาช่วยเหลือแล้ว ทั้งตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างกำแพงเมืองที่ผุพังเสียใหม่ และเจ้าเมืองซินก็จะนำเงินภาษีอีกจำนวนหนึ่งไปสร้างหอตำรา เพื่อส่งเสริมให้กับชาวเมืองอ่านตำรา เพิ่มพูนความรู้มากยิ่งขึ้น เจ้าเมืองซินเข้ามารอในเหลาอาหารเพียงครู่เดียว เหอเหลยและเจินจูก็เข้ามาในห้องรับรอง คารวะท่านเจ้าเมืองเจ้าค่ะ เจินจูคำนับผู้มาก่อน อ่า ไม่ต้องมากพิธีคุณหนูน้อย นายท่านเหอ เชิญนั่งก่อนขอรับ ขอบคุณท่านเจ้าเมือง ทราบข่าวว่านายท่านเหอมีความจะบอกเล่าจึงได้รีบมา รบกวนท่านเจ้าเมืองแล้ว อย่าได้เกรงใจ นายท่านเหอให้เกียรติเช่นนี้ จะไม่มาได้อย่างไร นายท่านเหอมีเรื่องราวร้อนใจอันใดให้ช่วย โปรดบอกกล่าวเถิด ซินเหอเสียงว่าอย่างนอบน้อม เหอเลยจึงบอกกล่าวตามเรื่องราวที่ได้บอกกับเฒ่าแก่เถียวก่อนหน้านี้ เมื่อเจ้าเมืองซินได้ฟังก็ตระหนกนัก ในทุกๆปีก่อนฤดูกาลเพาะปลูก เจ้าเมืองซินจะพาชาวเมืองทำพิธีขอฝน และทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ในเมืองเฟิงฟู่นี้ ชาวเมืองส่วนใหญ่จะหาสมุนไพร และทำเกษตร ดังนั้นความเชื่อในเรื่องการทำเกษตรจะลึกซึ้งอย่างยิ่ง เช่นนั้น เราควรจะแจ้งให้ชาวเมืองเตรียมตัว กักตุนอาหาร หากเกิดเพศภัยเช่นนี้ เศรษฐกิจที่กำลังจะเติบโตอย่างช้าๆจะหยุดชะงัก และเมืองเฟิงฟู่ที่ค่อยๆเจริญก็จะกลับไปเป็นเช่นเดิมอีก หากทำเช่นนั้น จะทำให้ราคาสินค้าที่กำลังคงตัวอยู่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเจ้าค่ะ เพราะต่างคนต่างกักตุน จะทำให้ของขาดตลาด และทำให้ราคาสูงขึ้น แต่อีกปัญหาหนึ่งคือ จะทำอย่างไรให้ชาวเมืองเชื่อว่าจะเกิดภัยหนาวและภัยแล้งจริงๆ เจ้าเมืองซินกล่าว แม้แต่เขายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ที่ทำให้เชื่อ คือแม้แต่นายท่านเหอยังมาเตือนเพียงนี้ เขาต้องเชื่อเอาไว้ก่อน เอาอย่างนี้ดีหรือไม่เจ้าคะ เจินจูบอกแผนการของนางให้แก่ท่านเจ้าเมืองฟัง เมื่อเขาฟังจนจบก็ชื่นชมนางเป็นการใหญ่ เอาเช่นนั้นก็ได้ เจ้าเมืองซินตกลง เขาจะลองเชื่อในท่านเหอดูสักครา ลองเสียหายเพียงเล็กน้อย ดีกว่าเสียหายใหญ่หลวง เมื่อตกลงความกับท่านเจ้าเมืองแล้ว สองพ่อลูกจะเดินทางกลับบ้านอย่างสบายใจ สิ่งใดควรทำก็ล้วนแล้วแต่ทำจนหมดสิ้นแล้ว ต่อไปก็คงแล้วแต่บุญกรรมของพวกเขาแล้ว เจินจูเดินไปตรวจดูการขุดลอกลำธารอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกลับเรือนของนาง นางนำกระดาษเปล่าออกมาเพื่อเขียนจดหมายไปหาลี่ซือ ลี่ซือนั้นเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ อย่างน้อยแจ้งเตือนนางเอาไว้ อาจจะช่วยผู้คนได้อีกมาก เจินจูนำจดหมายฝากซินซีไปส่งให้ร้านรับส่งของ เพื่อนำมันไปส่งให้แก่ลี่ซือ นางหวังว่าคุณหนูน้อยนางนั้นจะเชื่อในสิ่งที่นางเขียนลงไป หลายวันถัดมาอากาศเย็นลงอีกเล็กน้อย ซินสี่ที่นำสมุนไพรและกระบุงทองคำไปส่งเถ้าแก่เถียวกลับมา เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้ในเมืองมีข่าวใหญ่ ท่านเจ้าเมืองตั้งพิธีบวงสรวงเทพเซียนและบรรพบุรุษเพื่อที่จะสร้างหอตำรา ในพิธีบวงสรวงนั้น เจ้าเมืองจึงถือโอกาสเสี่ยงทายความเจริญก้าวหน้า และความสมบูรณ์พูนผลของข้าวน้ำ ปรากฏว่าคำทำนายไม่เป็นดังหวัง นักบวชผู้ทำพิธีบอกว่าจะเกิดภัยหนาวและภัยแล้งติดต่อกัน ทำให้ชาวเมืองเป็นกังวลอย่างยิ่ง เขาจึงออกประกาศให้ผู้คนในเมืองซื้ออาหารสำหรับกักตุนให้พอดีสำหรับครอบครัวของตนเอง และประกาศให้สินค้าบางชนิดเป็นสินค้าควบคุม เช่น ผ้าห่ม อาหาร ข้าว ถั่ว อาหารแห้งต่างๆ ไม่ถือโอกาสขึ้นราคา หากร้านค้าร้านใดถือโอกาสขึ้นราคา จะมีโทษตามกฎหมาย คำทำนายนี้มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ คนที่เชื่อก็รีบออกไปหาซื้อข้าวและอาหารแห้ง รวมทั้งผ้าห่มกันหนาวมากักตุนเอาไว้ ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ได้แต่หัวเราะเยาะเจ้าเมืองซีนที่ตื่นตระหนกจนเกินกว่าเหตุ ปีที่แล้วน้ำข้าวยังสมบูรณ์ดี ปีนี้จะมีภัยแล้งได้อย่างไร ทว่าคนที่ไม่เชื่อก็มีจำนวนน้อยนิดเท่านั้น นั่นเป็นเพราะชาวเมืองส่วนใหญ่ทำอาชีพเพาะปลูกและค้าขาย โดยปกติพวกเขาจะบูชาเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อดั้งเดิมอยู่แล้ว พ่อค้าจากเมืองทั้งหลายเมื่อเห็นว่าชาวเมืองเฟิงฟู่นั้นเชื่อในเรื่องงมงาย ก็หัวเราะเยาะกันเสียยกใหญ่ ทว่านี่ก็เป็นผลดีสำหรับพวกเขา เพราะพวกเขาจะได้ไปขนสินค้าควบคุมจากเมืองอื่นมาขายที่เมืองเฟิงฟู่เสีย สินค้าที่ขนมาไม่เคยเหลือ มีแต่จะไม่พอขาย นอกจากนี้ท่านเจ้าเมืองยังให้ทหารและแรงงานทาสของทางการเร่งช่วยกันลอกคลองและทำฝายกั้นน้ำเป็นระยะระยะเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ทำการเกษตร ทั้งยังส่งเสริมให้ชาวเมืองขุดบ่อบาดาลเอาไว้ใช้อีกด้วย ส่วนเจินจูหลายวันมานี้ นางวิ่งวุ่นอยู่กับการวางค่ายกล ค่ายกลในไร่ที่นางและไปหูเสี่ยวเฉอช่วยกันคิดค้นขึ้นมานั้น นางตั้งชื่อมันว่าค่ายกลเหนือลิขิต เป็นค่ายกลที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่เพียงปรับสมดุลธาตุภายในให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ภัยแล้งหรือภัยหนาวจะไม่ส่งผลต่อพืชที่อยู่ภายในค่ายกล ดังนั้นนางจึงตั้งชื่อมันเช่นนี้ อยู่เหนือลิขิตสวรรค์นั่นเอง นอกจากที่สวนผักแล้ว นางยังต้องวางค่ายกลเหนือลิขิตที่สวนผลไม้ และยังต้องวางค่ายกลบุปผาเกลื่อนนภาอีกด้วย ดังนั้นตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมา เจินจูยังไม่เคยได้นอนหย่อนอารมณ์เลยสักครั้ง ขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งของแคว้น เมืองหลวงแคว้นเหยียน ลี่ซือกำลังทำตัวพองลมใส่บิดาที่ไม่ยอมเชื่อนางเลย ท่านพ่อ อาจูและครอบครัวของนางเก่งมาก ท่านพ่อต้องเชื่อนะเจ้าขา หากไม่เชื่อถามลุงส่งก็ได้ เจ้าหลีซื่ออธิบายเสียงหนักแน่น เนื่องจากหลายวันที่ผ่านมา อาจูเขียนจดหมายมาบอกนางเรื่องคำทำนายจากกระดองเต่า โดยอาจูบอกว่าคำทำนายนี้ไปหูบอกมา ลี่ซือจึงเชื่อเจินจูเพราะว่านางรู้ว่าไปหูนั้นเป็นสัตว์อสูรที่ไม่ใช่สามัญ เมื่อนางได้รับข่าวจึงเอาเรื่องนี้มาบอกบิดา แต่บิดานั้นคิดว่านางเหลวไหล ซื่อเอ๋อ เจ้าต้องรู้จักพิจารณาแยกแยะจริงเท็จมิใช่ผู้อื่นบอกอันใดเจ้าก็เชื่ออย่างนั้น เจ้าหยางซื่ออธิบายด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ท่านพ่อ ข้าก็บอกแล้วว่าอาจูนั้นเก่งยิ่ง นางมีสัตว์อสูรในพันธสัญญา แล้วสัตว์อสูรของนางก็บอกคำทำนายเลยนะเจ้าคะ นางอธิบายเรื่องนี้ให้บิดาฟังเป็นรอบที่ห้าแล้ว ตลอดหลายวันมานี้นางพยายามเกลี้ยกล่อมบิดาให้กักตุนอาหาร ทว่าเขากลับไม่ยอมเชื่อ ทั้งยังคิดว่านางเพ้อเจ้ออีกด้วย เอาเถอะ วันนี้เจ้ากลับไปพักผ่อนเสีย พ่อต้องกลับค่ายทหารแล้ว ท่านพ่อเหตุใดจึงไม่เชื่อข้าเลย นางทำท่าพองขนใส่บิดาอีกครั้ง ใบหน้าเล็กๆงองำอย่างน้อยใจ แล้วเหตุใดเจ้าจึงดื้อรั้นป่านนี้กัน เจ้าหยางซื่อมองบุตรสาวเพียงคนเดียวอย่างอ่อนใจ ดูเอาเถิด ยิ่งเติบโตยิ่งคล้ายมารดาของนางนัก หากมีเรื่องขัดใจก็ทำตัวพองขนราวกับสุนัขตัวน้อย ข่มขู่เจ้าของเช่นนี้ ถอดแบบมาถูกต้องโดยแท้ ลี่สื่อก็ครานจะเกลี้ยกล่อมบิดาแล้วเช่นกัน บอกมาหลายครั้งแล้วไม่ยอมเชื่อเสียที <sighs> ข้าขอลานะเจ้าขา ท่านพ่อเดินทางไปค่ายทหารดีๆ นางถมตัวเข้ามากอดบิดาคราหนึ่ง ก่อนจะวิ่งออกจากเรือนไป ทว่าออกจากเรือนของบิดาไปได้ไม่ไกล ก็เห็นบุรุษผู้หนึ่งเดินลอยมาแต่ไกล จะไม่เหมือนลอยได้อย่างไร เดินเร็วถึงเพียงนั้น แม้ชายผ้าก็ไม่กระดิก คนสูงศักดิ์เป็นเช่นนี้ทุกคนหรืออย่างไร พี่ชายไทจือ นางยอบกายคารวะพอเป็นพิธี ซื่อเอ๋อ เหตุใดจึงทำหน้าเช่นนั้นกัน ทะเลาะกับท่านลุงมาหรือ ซื่อหวนหลาง ตรัสถาม พักคมคายแฝงแววขบขัน เด็กน้อยผู้นี้ เมื่อไม่พอใจ ก็มักก่อเรื่องให้ท่านแม่ทัพปวดหัวบ่อยนักเชียว แม้แต่ทัพสิบหมื่นของศัตรู ยังชนะไม่ยากเท่าเอาใจบุตรสาวผู้หนึ่ง ไม่ได้ทะเลาะเพคะ เพียงแต่ตกลงกันไม่ได้เท่านั้นเอง อ้อ ตกลงกันไม่ได้ ขอตัวก่อนนะเพคะ นางว่าก่อนจะรีบวิ่งจากไป เบื่อหน่ายพวกบุรุษ ว่าแต่เรื่องสงครามอยู่นั่น ไม่ฆ่ากันไม่มีความสุขกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือ เมื่อวิ่งมาจนถึงเรือนของตนเองก็นอนคว่ำหน้าลงบนหมอนอย่างเบื่อหน่าย นางจะทำอย่างไรดีนะ บอกบิดาบิดาก็ไม่ยอมเชื่อ หรือจะไปบอกพี่ใหญ่ที่ค่ายทหาร แต่พี่ใหญ่กับท่านพ่อไม่ต่างกัน พี่ใหญ่ก็คงจะไม่เชื่อนางเช่นกัน คุณหนูเจ้าขาอย่านอนคว่ำหน้าเช่นนั้นเจ้าค่ะ ประเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกเอาได้ บ่าวรับใช้นางหนึ่งร้องบอกไม่เห็นคุณหนูของนางนอนคว่ำหน้าเช่นนั้น คุณหนูดูสิเจ้าขา รองเท้าปักมุกคู่ใหม่ แม่นมให้ช่างปักมุกให้หลายสิบเม็ด งามยิ่งเจ้าค่ะ บ่าวรับใช้อีกนางหนึ่งเอารองเท้าผ้าคู่ใหม่เข้ามาให้นาง ทันใดนั้นเอง ลี่สื่อก็เด้งตัวขึ้นมาจากที่นอน มุก มุกหรือ ไหนเอามาดูเร็ว นางรีบหยิบรองเท้าผ้าปักมุกขึ้นมาด้วยดวงตาเป็นประกาย มุกสิเจ้าคะ บ่าวรับใช้งุนงงในท่าทีของคุณหนู ก็เป็นรองเท้าปักมุกปกติ ที่คุณหนูเคยใส่เหตุใดต้องตื่นเต้นป่านนั้นกัน ลี่สื่อหยิบไข่มุกเม็ดวาวขึ้นมาพิจารณา มุกนี้ขายได้เม็ดละเท่าใดหรือ นางไม่เคยรู้ราคาของมัน นางเพียงแต่ใช้เท่านั้น มุกแท้เม็ดงามป่านนี้น่าจะขายได้หนึ่งถึงสองตำลึงเจ้าค่ะคุณหนู จริงหรือ แล้วในหีบของข้ามีมุกอยู่อีกหรือไม่ มีสิเจ้าค่ะคุณหนู ในหีบเครื่องประดับของคุณหนูมีทั้งหยก มุก ทอง เงิน มีทั้งของที่คุณชายใหญ่ซื้อมาให้ และสินเจ้าสาวของฮูหยินที่ทิ้งเอาไว้ให้คุณหนูอีกตั้งมากเจ้าค่ะ เหตุใดคุณหนูถึงถามล่ะเจ้าค่ะ โดยปกติแล้วคุณหนูของนางไม่เรื่องมากในเรื่องของการแต่งกายอยู่แล้ว ซ้ำนางยังชื่นชอบสวมอาภรณ์ที่ทะมัดทะแมง เมื่อใดที่พวกนางสวมเครื่องประดับให้ นางก็จะวิ่งซุกซนจนเครื่องประดับหล่นหายเป็นประจำ ดังนั้นพวกนางจึงไม่ค่อยสวมเครื่องประดับให้คุณหนูอีก ไปเร็ว ไปเอาออกมาให้หมด เอาผ้าพับที่ข้าซื้อมาและผ้าพับที่ท่านพ่อกับพี่ใหญ่ซื้อมาด้วยนะ เอามาให้หมดทุกอย่าง ครานี้ล่ะ ท่านพ่อไม่ยอมซื้ออาหารใช่หรือไม่ นางซื้อเองก็ได้ บ่าวรับใช้จึงต้องไปค้นเอาหีบสมบัติของลี่ซือออกมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ พลอย หยก ไข่มุก ทองคำ รวมถึงผ้าพับที่มารดาของนางทิ้งเอาไว้ให้ ลี่ซือมองดูหีบน้อยใหญ่ต่างๆที่ถูกขนมาเต็มห้องด้วยความตื่นตะลึง ท่านแม่ถึงกับทิ้งสมบัติเอาไว้ให้นางมากมายเพียงนี้ นี่คือสินเดิมเจ้าสาวของฮูหยินที่ขนมาจากบ้านเก่าเจ้าค่ะ ของเหล่านี้ตกเป็นของคุณหนู แม่นมฮู้ชีบอก ต้องกล่าวว่าฮูหยินเจ้านั้นเป็นบุตรีที่เกิดแต่ฮูหยินเอกของเสนาบดีเฉียว เป็นสตรีงดงามเป็นเอกในเมืองหลวง บุรุษตระกูลใหญ่ต่างหมายปองอยากแต่งงานเข้าจวน ในครานั้น แม่ทัพหนุ่มเจ้าอย่างซื่อยังหนุ่มแน่นเปี่ยมไปด้วยกำลังวังชา หลงรักคุณหนูเหมยถิงแห่งจวนเสนาบดี กลางดึกเดือนมืดถึงกับลอบปีนป่ายเข้าจวนหญิงงาม ขณะนั้นคุณหนูตระกูลเฉียวกำลังหัดเปลี่ยนอาภรณ์ ครั้นเห็นแม่ทัพหนุ่มลักลอบเข้ามา ก็ยกเท้าถีบหน้าเขาจนเลือดกำเดาอาบ เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วเมืองหลวงในชั่วข้ามคืน หลังจากนั้นไม่ทราบเพราะเหตุใด คุณหนูเฉียวเหมยถิงและแม่ทัพเจ้าอย่างซื่อก็รักใคร่ชอบพอกันโดยลืมเลือนไปเสียแล้วว่าแรกพบหน้านั้นโลหิตอาบอาภรณ์เมื่อถึงกาลสมควรแม่ทัพเจ้าอย่างซื่อจึงให้แม่สื่อไปสู่ขอคุณหนูเฉียวแต่งเข้าจวนเป็นหูหยินเอกงานมงคลในปีนั้นเป็นที่โจษจันไปทั่วเมืองหลวงเจ้าอย่างซื่อส่งเกี้ยวแปดคนหามไปรับตัวเจ้าสาวอย่างสมเกียรติสินเดิมของเจ้าสาวแห่เดินตามสามช่วงถนนก็ยังไม่หมด สินเดิมของท่านแม่เยอะเพียงนี้เชียวหรือเยอะเพียงนี้แหละเจ้าค่ะคุณหนูลี่สื่อเดินดูสมบัติที่ตกเป็นของนางอย่างตื่นเต้นนางเลือกของบางอย่างที่พอจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้ก่อนส่วนของที่บิดาและพี่ชายซื้อให้นางก็เลือกเก็บไว้เพียงบางชิ้นเท่านั้น ขาย ขะขายขายทั้งหมดนี่เลยหรือเจ้าคะคุณหนูแม่นมฮู้ชีถามอย่างตื่นตระหนกเหตุใดจะขายเล่ามิใช่เงินทองในท่านก็ให้คุณหนูทุกเดือนไม่มีขัดสนขายทั้งหมดนี้แหละ คุณหนูเจ้าคะหากคุณหนูต้องใช้เงินไปขอจากนายท่านดีหรือไม่เจ้าคะนำของไปขายเช่นนี้ประเดี๋ยวในท่านจะว่าเอาได้แม่นมฮู้ชีกล่าวแย้งท่านพ่อจะว่าได้อย่างไรใครบอกว่าของเหล่านี้เป็นของของนางหากเป็นของของนางนางย่อมมีสิทธิ์ขายมันได้ห้ามบอกท่านพ่อผู้ใดบอกท่านพ่อข้าจะขายออกไปใช้แรงงานให้หมด เอาล่ะขนของออกมาได้แล้วลี่ซือนำสมบัติที่นางซื้อมาใหม่ออกมาขายส่วนสมบัติเดิมของมารดาบางชิ้นขายบางชิ้นเอาไปจำนำเอาไว้ก่อนเมื่อได้เงินมากพอควรแล้วนางจึงไปกว้านซื้อข้าวและอาหารแห้งมาตุนเอาไว้เป็นจำนวนมากข้าวเปลือกนางซื้อมาถึงสองร้อยเกวียนคุณหนูเหตุใดซื้อข้าวมามากมายเพียงนี้เจ้าคะหากกินไม่หมดจะกลายเป็นข้าวเก่าค้างปีนะเจ้าคะแม่นมฮู้ฉี่ถามอย่างตระหนกที่คุณหนูเอาของไปขายมากมายเพียงนั้นก็เพราะเอามาซื้อข้าวนี่หรือไม่หมดก็แจกจ่ายบริจาคไปเสียสิคุณหนูเหตุใดคุณหนูน้อยของนางนับวันยิ่งดื้อรั้นไม่ฟังความเสียแล้วตอนที่หกสิบห้าปลายเดือนสิบเอ็ดอากาศยังคงหนาวเย็นลงเรื่อยๆใบเฟิงเปลี่ยนเป็นสีแดงสดย้อมหุบเขาให้กลายเป็นสีโลหิตยามนี้การขุดลอกลำธารการทำฝายชะลอน้ำและการขุดบ่อบาดาลในบริเวณสวนผักและสวนผลไม้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วเจนจูวาดอักขระลายสุดท้ายลงบนผืนดินในสวนผลไม้ตอนนี้ทั้งสวนผักและสวนผลไม้ถูกวางค่ายกลเหนือลิขิตเสร็จสิ้นแล้วเหลือเพียงการวางค่ายกลบุปผากลืนนภาในบริเวณสวนผลไม้เท่านั้นที่ยังไม่เสร็จสิ้นแต่นางก็ได้ดำเนินการไปเกินกว่าครึ่งแล้ว <sighs> เจินจูถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อนตลอดหนึ่งเดือนมานี้นางไม่เคยได้หยุดพักแม้แต่วันเดียวคุณหนูเจ้าคะต้นเฉาเหมยที่ลงดินเอาไว้มันเริ่มสุกแล้วเจ้าค่ะดูสิเจ้าค่ะมันเป็นสีแดงสดและดูน่ากินยิ่งบ่าวผู้หนึ่งวิ่งมาหาเจินจูด้วยความตื่นเต้นในมือของนางถือผลเฉาเหมยสามลูกมาด้วยจริงหรือ จริงสินะ นางปลูกต้นเฉาเหมยลงดินไปตั้งแต่ปลายเดือนแปดแล้ว เนื่องจากรดน้ำที่มีพลังวิญญาณทุกวันทำให้มันเติบโตและให้ผลผลิตเร็วขึ้น จริงสิเจ้าขาบ่าวเก็บมาสามลูกให้คุณหนูลองดู นางยื่นเฉาเหมยแดงฉ่ำให้กับเจินจู เจินจู รับเฉาเหมยส่งเข้าปากทันที อ่า นางไม่ได้กินเฉาเหมยนานเพียงใดแล้วนะ รสชาติเปรี้ยวหวานนุ่มลิ้น นางหลับตาลิ้มรสอย่างมีความสุข เฉาเหมยลูกใหญ่แดงฉ่ำที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณเช่นนี้ ช่างทำให้ผู้ลิ้มรสมีความสุขยิ่ง น่าเสียดายที่นางยังไม่สามารถนำมันไปขายได้ เพราะนางจะยังต้องเก็บพวกมันเอาไว้เพาะพันธุ์รอบต่อไปก่อน หากรอบหน้านางขยายพันธุ์ให้เยอะขึ้นกว่านี้ จะสามารถนำมันออกไปขายได้แล้ว เอาเถิด แม้จะยังขายไม่ได้ แต่ก็มากพอที่จะนำไปให้ครอบครัวของนางได้ลองชิมดู นางจะส่งเฉาเหมยนี้ไปให้ลี่สื่อลองชิมอีกเล็กน้อยด้วย ไปเถอะ เราไปเก็บเฉาเหมยกัน เจินจูกระตือรือร้นอย่างยิ่ง พลังงานกลับมาเต็มเปี่ยม ราวกับเมื่อครู่ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยจากการวางค่ายกล เจินจูเก็บเฉาเหมยที่สุกแล้วได้มากถึงหนึ่งกระบุง ส่วนที่เหลือยังมีสีอ่อนอยู่ อีกไม่นานคงจะสุก นางให้บ่าวแบกกระบุงกลับไปที่บ้านของนาง เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าวันนี้บิดามีแขกมาเยือน กำลังนั่งคุยกันอยู่ในศาลาต้นไม้ใหญ่ ครั้นเข้าไปใกล้ๆ จึงได้รู้ว่าแขกของบิดานั้นมิใช่ใครอื่น เขาคืออาจารย์เหวินใต้ ปรมาจารย์จิตรกรที่รับเหยอยู่เป็นศิษย์นั่นเอง เขาเป็นชายชราหนวดเครารุงรัง เหมาะสมกับอาชีพจิตรกรของเขาอย่างยิ่ง อ้าว จูเอ๋อ มาพอดี นี่คืออาจารย์เหวินใต้ เหอเลยที่ยิ้มแย้ม พูดคุยกับอาจารย์เหวินใต้อยู่ เมื่อเห็นนางเดินเข้ามาจึงเรียกนางมาทำความรู้จักกับชายชรา จูเอ๋อ คารวะท่านอาจารย์เหวินใต้เจ้าค่ะ ไม่ต้องมากพิธี อ๋อ ผลเฉาใหม่ที่ปลูกเอาไว้สุกพอดี ประเดี๋ยวข้าจะเอามาให้ท่านพ่อกับท่านอาจารย์เหวินใต้ชิมดูนะเจ้าค่ะ เจินจู นำผลเฉาเหมยจัดใส่ถาดมาให้พวกเขาลองชิมดู อืม รสชาติดี นี่ชื่อว่าผลอะไรนะ เหตุใด ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ชายชราเมื่อได้ชิมก็ถูกใจนัก รสชาติหวานติดเปรี้ยวเล็กน้อย กินแล้วไม่เลี่ยนจนเกินไป ผลเฉาเหมยเจ้าค่ะ ข้ากำลังขยายพันธุ์ขาย นี่เป็นผลรอบแรกเจ้าค่ะ พี่รองข้ากินด้วยได้หรือไม่ เหออยู่ที่นั่งฟังผู้ใหญ่คุยกันก็แสนน่าเบื่อ แต่เพราะเกรงว่าอาจารย์เหวินใต้จะไม่ยอมสอนเขาวาดรูป จึงได้ยอมนั่งนิ่งทำตัวเป็นเด็กว่าง่ายเช่นนี้ เมื่อเห็นผลไม้แปลกตาและดูน่ากิน ก็อยากกินบ้าง แต่ติดที่ผู้ใหญ่ยังไม่อนุญาต เหตุใดจะไม่ได้ ศิษย์ข้า เจ้าอยากกินเท่าใดก็กิน อาจารย์เหวินใต้นั้นนึกเอ็นดูเหออยู่ยิ่ง ขอบคุณขอรับอาจารย์ เด็กน้อยยิ้มแป้น เขารีบรับผลไม้สีแดงขนาดเท่ากำปั้นเด็กทารกมากิน เมื่อได้สัมผัสรสชาติก็ยิ่งถูกใจ อาจารย์ขอรับ ขออีกได้หรือไม่ เหตุใดจะไม่ได้ เอ้า กินเยอะๆจะได้ตัวโต ชายชราหัวเราะเสียงดังอย่างถูกใจ ดูเหมือนว่าอาจารย์เหรินใต้จะตกหลุมพรางความน่าเอ็นดูของเหออยู่เข้าเสียแล้ว เมื่อนั่งคุยกับชายชราผู้นี้ นางจึงได้ทราบว่า เขาเช่าบ้านพักอยู่ในเมืองเฟิงฟู่ จะปักหลักอยู่ที่นี่นานหน่อย เพื่อมาสอนวิชาวาดภาพให้กับเหออยู่ ให้เหออยู่ไปเรียนวาดภาพกับเขาทุกวันในยามเช้า แม้ว่าเหอเลยจะชวนเขามาพักที่เรือนรับรองของครอบครัวเหอ แต่ชายชราก็ปฏิเสธ เพราะเขาต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่นิยมครอบครัวใหญ่ พูดคุยตกลงกันได้ไม่นานเขาก็กลับไป เจินจูนำผลเฉาเหมย แจกจ่ายให้กับทุกคนได้ลิ้มรสชาติอย่างทั่วถึง ไม่ลืมห่อส่งไปให้ลี่สื่อกินที่เมืองหลวงสองห่ออีกด้วย รสชาติดียิ่งนักจูเอ๋อ นั่นสิน้องรองข้าชอบ หากนำไปขาย จะต้องได้ขายดีแน่ๆเลยเจ้าค่ะคุณหนู เสียงตอบรับของเฉาเหมยดีอย่างยิ่ง เจินจูจึงมั่นใจว่าเมื่อเฉาเหมยรอบที่สองออกวางขาย จะต้องขายดีเป็นแน่ นางหมายใจว่าผลเฉาเหมยเป็นผลไม้ชนิดแรกในร้านผลไม้บ้านเหอ เมื่อให้ซินซีนำเฉาเหมยไปส่งร้านส่งของให้หลี่ซื่อแล้ว เมื่อให้ซินซีนำเฉาเหมยไปส่งร้านส่งของให้ลี่ซื่อแล้ว เจินจูก็กลับเรือนของนาง เพื่อฝึกปราณวิญญาณตามปกติทว่าเมื่อเข้ามาในเรือน พลังบางเบาบางอย่างก็กระแทกเข้ามายังร่างจนนางต้องขมวดคิ้ว เอ๊ะ พลังเช่นนี้ช่างคุ้นเคยนัก ใช่แล้ว กลิ่นอายเช่นนี้นางสัมผัสได้ ตอนที่ไปซื้อกระดองเต่ากับลี่ซือ มันคือพลังจากกระดองเต่าที่ดึงดูดนางนั่นเอง กระดองเต่าทำนายจนแตกไปแล้วไม่ใช่หรือ เจินจูพึมพำก่อนจะตรงดิ่งไปยังโต๊ะหัวเตียงที่นางเคยเก็บเศษกระดองเต่าใส่ในถุงผ้าแล้ววางเอาไว้ เมื่อนางหยิบถุงผ้าออกมาเปิดดู สิ่งที่ปรากฏออกมาทำให้นางตกตะลึงยิ่ง นั่นคือกระดองเต่าที่เคยแตกเป็นเศษเล็กเศษน้อย ยามนี้มันกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง สมบูรณ์กว่าตอนที่นางซื้อมาจากพ่อค้าซะอีก กระดองเต่าอันเล็กสีดำมาเมี่ยมจนสะท้อนแสงได้ และดูลึกลับและทรงพลังอย่างยิ่ง กระนั้นนางยังรู้สึกได้ถึงพลังวิญญาณที่ซ่อนอยู่ภายใน เป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร เหตุใดกระดองเต่าที่แตกไปแล้ว กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง เจินจูไม่รอช้า นางหยิบกระดองเต่าวิ่งออกจากเรือนไปหาไปหูและเสี่ยวเฉอที่อยู่ท้ายไร่ หลังจากที่พวกมันเคยไปแช่น้ำพลังวิญญาณอยู่ที่ท้ายไร่มาหลายวัน จนตอนนี้พวกมันชื่นชอบการแช่น้ำพลังวิญญาณยิ่งนัก เจินจูจึงสั่งให้คนงานสร้างบ่อน้ำขึ้นมาอีกบ่อ ไว้สำหรับให้พวกมันนอนแช่โดยเฉพาะ เมื่อวิ่งไปถึงท้ายไร่ นางก็เห็นเสี่ยวเฉอและไปหูแช่น้ำอยู่ดังคาด เสี่ยวเฉอไปหูพวกเจ้าดูนี่ เหตุใดกระดองเต่าอันนี้จึงกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง นางยื่นให้พวกมันดู เมื่อสัตว์อสูรทั้งสองดูแล้ว พวกมันก็นิ่งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ ไปหูจึงได้บอกว่ากระดองเต่าอันนี้มีจิตวิญญาณดั่งเช่นที่มันได้บอกตอนแรก แต่ไปหูก็ยังบอกไม่ได้ว่าเหตุใด กระดองเต่าจึงกลับมาสมบูรณ์ได้เอง ทางเดียวคือ ต้องรอดูต่อไปเท่านั้น เช่นนั้นหรือ เจินจูได้แต่ถือกระดองเต่ากลับเรือนด้วยความฉงน เอาเถิด นางจะเก็บมันเอาไว้ก่อน ดูว่ามันจะมีประโยชน์อะไรอีกบ้าง อย่างน้อยมันคงจะทำนายเรื่องราวต่างๆได้บ้าง เจินจูนำกระดองเต่าไว้ในกล่องไม้แล้วเก็บไว้ในลิ้นชัก จากนั้นนางก็เดินไปที่เรือนรับรอง หลังจากที่เหอเลยซื้อภาพวาดของอาจารย์เหวินใต้มา เขาก็นำไปแขวนไว้ที่เรือนรับรอง เพราะเป็นสถานที่ที่ทุกคนในครอบครัวสามารถมาใช้สอยได้ เจินจูจะเข้ามาในเรือนรับรอง เพื่อเข้าไปในห้วงจิตรกรรม สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ทุกคนในครอบครัวจะแวะเวียนเข้าไปกันในห้วงจิตรกรรมเพื่อฝึกฝน การเข้าไปในห้วงจิตรกรรมนั้นจะเข้าไปบ่อยครั้งเกินไปไม่ได้ เพราะจิตวิญญาณจะติดอยู่ในห้วงจิตรกรรมได้ง่าย ดังนั้นจึงต้องเว้นระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน จึงสามารถเข้าไปได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าว่าการเข้าไปในห้วงจิตรกรรมบ่อยครั้งเกินไป จะทำให้ประสิทธิภาพของมันลดลงเรื่อยๆเช่นกัน ในคราแรกเมื่อนางเข้าไปในห้วงจิตรกรรม พลังวิญญาณของนางก้าวกระโดดขึ้นมาหลายเส้น แต่เมื่อเข้าไปในห้วงจิตรกรรมบ่อยครั้งขึ้น ทำให้นางสามารถถักทอพลังวิญญาณได้ช้าลง ตอนนี้นางสามารถถักทอพลังวิญญาณระดับสีน้ำเงินได้ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เส้นแล้ว เจินจูเดินมายังภาพวาดที่แขวนอยู่ก่อนจะนั่งลงบนเบาะที่เตรียมเอาไว้ นางจ้องมองไปยังผืนน้ำพราวระยับนั่น ไม่นานนักจิตวิญญาณก็หลุดเข้าไปยังทะเลสาบที่เดิมที่นางคุ้นเคย ไม่ว่าจะเข้ามาคราใดความรู้สึกก็ยังคงอิ่มเอมอยู่เช่นนี้ทุกคราไป ห้วงจิตรกรรมเช่นนี้มิใช่มีประโยชน์เฉพาะผู้ฝึกปราณวิญญาณเท่านั้น แต่ผู้ที่ไม่ได้ฝึกปราณวิญญาณก็เข้ามาในห้วงจิตรกรรม เพื่อปลอบประโลมจิตวิญญาณ ทำให้รู้สึกมีความสุขและสบายใจได้เช่นกัน เจินจูนั่งลงบนพื้นทราย ละเอียดนุ่มเท้า แล้วเดินปราณวิญญาณเช่นเคย นางเดินปราณวิญญาณท่ามกลางเสียงบรรเลงเพลงขลุ่ยของชาวประมง ไม่ทราบว่านานเพียงใด ที่จิตวิญญาณยังคงถูกโอบล้อมไปด้วยความอบอุ่นเช่นนี้ ร่างของนางราวกับเบาหวิวขึ้น ชั่วขณะหนึ่ง จิตวิญญาณหลุดเข้าไปยังพื้นที่ว่างเปล่าแห่งหนึ่ง ราวกับว่าเป็นโลกอีกใบ เจินจูตื่นตระหนกยิ่ง นางมองไปรอบๆด้วยความตกใจและหวาดหวั่น ทุกทิศทางว่างเปล่าขาวโพลน ไม่มีบ้านเรือน ไม่มีผู้คน ไม่มีสิ่งของ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้น จะเดินไปทิศทางใดก็ราวกับทิศนั้นถูกทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุด ที่นี่คือที่ใดกัน ในใจทั้งตื่นตระหนกและหวาดกลัว ขณะเดียวกันที่ไปหูนอนแช่อยู่ในบ่อน้ำ ก็กระโดดขึ้นจากบ่อกระทันหัน มันวิ่งตรงมายังเรือนรับรอง เมื่อทุกคนในครอบครัวเหอเห็นว่าเจ้าเสือขาววิ่งหน้าตั้งมายังเรือนรับรอง ก็ตกใจและวิ่งตามมันไป ครั้นมาถึงเรือนรับรองก็เห็นไปหูเดินวนรอบๆร่างของเจินจู ที่กำลังเดินลมปราณอยู่ ไปหูเกิดอะไรขึ้น เหอเลยถามอย่างเคร่งเครียด ไปหูนั้นเป็นสัตว์อสูรในพันธสัญญากับเจินจู หากเกิดสิ่งใดขึ้นกับนาง ไปหูจะต้องรู้ก่อน โฮก ไปหูคำรามคราหนึ่งแล้วนอนหมอบข้างๆร่างของนาง ทุกคนต่างงุนงงว่าเกิดสิ่งใดขึ้น ทว่ากลับไม่มีใครสามารถสื่อสารกับไปหูได้ พวกเขาจึงต้องนั่งรออยู่ในเรือนรับรองไปพร้อมกับมัน